ช่วงที่น่ารัก ชื่อตอมแมลงวัน โลกมันพลิกพัน แมลงวันถูกตอม
หนุ่มนักบิดผู้ชื่นชอบการผจญภัย ล่าฝันด้วยการเดินทางรอบโลกกับจักรยานยนต์บิ๊กไบค์คู่ใจ แม้เส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่อย่างน้อยเขาก็กล้าที่จะลงมือทำในสิ่งที่รัก ถึงตอนนี้จะผ่านมาครึ่งฝันแล้ว แต่ความตั้งใจของหนุ่มนักบิดรายนี้ยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ และตอนนี้เขาก็พร้อมที่จะเปิดประสบการณ์ใหม่อีกครั้ง พบกับเสริมธนชาติ คูณแสนโชติสิน เจ้าของโปรเจกต์ Tong Rides the World ในช่วงตอมแมลงวัน
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตรง Ride the World ตัวจริงเสียงจริงเลยนะ
ค่ะ
ครับผม
ฮะเป็นโปรเจกต์ที่ไม่น่าเชื่อเลยนะ
วันนี้ขี่มาที่นี่ ค่ะ
ครับ
ขี่จักรยานยนต์รอบโลกได้สำเร็จนะฮะ และก็มันจะมีโปรเจกต์ใหม่ด้วย
ค่ะ
เล่าถึงที่มาก่อนว่าคุณตรงเนี่ยเริ่มโปรเจกต์ Ride the World นานหรือยังฮะ
ก็จริงๆแล้วเรา เริ่มออกเดินทางกันจริงๆก็ประมาณช่วงกลางปีนี้ครับ
ครับ
กลางปีที่ผ่านมาครับผม
ค่ะ
ไปไหนมาบ้างคะ
ทริปนี้นะครับ part ที่หนึ่งเนี่ยครับเราจะขับจากกรุงเทพจนถึง ปารีส
อืม
ครับผม
ฝรั่งเศส
นี่คือไปถึงมาแล้ว
ฝรั่งเศส ครับไปถึงมาแล้วครับ
ใช้เวลาทั้งหมดกี่ปีนะคะอ๋อไม่ใช่เป็นเดือนกี่เดือนแล้วคะ
part ที่หนึ่งนี้เราใช้เวลาทั้งหมด4 เดือนครับ
4 เดือนจากกรุงเทพขี่มอเตอร์ไซค์นี่ค่ะคุณผู้ชมไปถึงฝรั่งเศสได้
ค่ะ
จริงๆฝรั่งเศสมันประมาณสัก3
แล้ว
เดือน แล้วก็เราก็เที่ยวในกรุงเทพเออเที่ยวในยุโรปก็
ขี่กลับ อ๋อตกใจ
เข้า ไปทางฮอลแลนด์จบที่ฮอลแลนด์ก็ประมาณ4 เดือนพอดีครับ
อืม
เส้น
ก็มี
แล้ว
ทางของเราต้องผ่านประเทศไหนยังไงบ้างฮะ
แวะเที่ยว
ก่อนจะไปถึงที่ฝรั่งเศสได้ฮอลแลนด์ได้เนี่ย
จริงๆแล้วเรา
ไทย
มันวิ่งขึ้นไปข้างบน
ครับ
จีนไทยพม่า
ลาว
จากไทยไปลาว
ลาวจีน
ไปจีน
จีน
ครับแล้วก็เข้าขึ้น เหนือไปมองโกเลีย
ค่ะ
มองโกเลียแล้วก็ไปไหนคะ
รัสเซีย
รัสเซียนี่ก็ได้เป็นทางเป็นประตูและ
รัสเซีย
ใช่
เชื่อมออกไป
แล้วก็วิ่งสายยาวจนเข้ามอสโก
ค่ะ
แล้วก็เราก็เข้าไปเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กแล้วก็ลงเข้าประเทศเอสโตเนีย
เออ
นี่คือนอกจากจะมีความสามารถในการขี่จักรยานมอเตอร์ไซค์อดทนแล้วยังต้องมีความรู้ในเรื่องของภูมิศาสตร์ด้วยเพราะว่าในการวางแผนจะไปมันไม่ใช่เรื่องง่าย
ใช่ครับ
แล้วทุกจุดที่ผ่านเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะผ่านไปได้ง่ายๆคือเขาไม่ได้ว่าจะเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวแบบเราที่แบบขี่มอเตอร์ไซค์กันมา
ครับผม ใช่
2-3 คนอย่างนี้มีอุปสรรคปัญหาอะไรในการเดินทางบ้างคะ
ใช่ฮะ
part 1เนี่ย part 1เนี่ย
ก็มันก็มีเรื่องของ ในเรื่องจากร่างกายและมอเตอร์ไซค์แล้วมันก็มีเรื่องของการผ่านแดนที่บางประเทศที่จะต้อง
อืม
ค่อนข้างจะเสียเวลาและติดขัด นิดนึงฮะ
ครับ
ค่ะ
ก็พูดง่ายๆก็ ไปกินอยู่นอนอยู่ชายแดนตรงด่านที่ครึ่งวันวันเต็มๆอะไรอย่างเงี้ย
ต้องรออะไรคะรอวีซ่าหรือรออะไร
รอไม่ใช่รอเขาตรวจนู่นตรวจนี่ตรวจนั่นเพื่อจะให้เราเข้าประเทศเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
มัน
ครับ
ก็แปลกเป็นเรื่องแปลกสำหรับเขาใช่ไหมปกตินักท่องเที่ยวก็นั่งเครื่องบินมาลงปกติ
ใช่ครับ อาจจะเป็นทัวร์บัสอะไรอย่างเงี้ยเป็นรถบัสรถอะไรเงี้ยแต่พอขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปเขา
อ่า แม้ว่ามอเตอร์ไซค์เราจะเป็นแบรนด์เนมหรูหราก็ตามเขาไม่สนใจ
ไม่ได้สนใจฮะ
ก็เลยต้องตรวจเข้มเป็นพิเศษเนี่ยนะฮะ
รื้อข้าวรื้อของเช็คกันกระจุยกระจายว่าจะเอาอะไรเข้าประเทศเขามั่ง
อ๋อซึ่งคุณตรงเนี่ยคือไปคนเดียวไหมหรือว่ามีเพื่อนๆไปด้วยกันเป็นกลุ่มฮะ
part ที่หนึ่งนี้เรามีเพื่อนร่วมทางอยู่อีกสองท่านครับ
ค่ะ
รวมเป็นสาม
ครับ สามคัน
รวมตัวคุณตรงด้วยเนี่ยนะฮะไปสามคน
ก็คือ สำเร็จเป้าหมายถึงจุดหมายด้วยกัน3คน
ครับผม
แต่เห็นว่า part 2เพื่อนไม่อยู่แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
ครับ ไม่จริงๆแล้ว
เขาไม่ว่างแล้ว
ทริปเนี้ยคือผมวางแผนที่จะเดินทางคนเดียวอยู่แล้วครับแล้วก็
อ๋อนึกว่าเพื่อนแบบ
อืม
บายตรงไม่ไหวแล้วเหนื่อยเกินตามตรงไปเที่ยวเนี่ยบินดีกว่า
เออ
ครับผม
ค่ะ
แล้วเพื่อนไม่งอนเหรอคะทิ้งเพื่อนไม่ชวนไปด้วย
มันยาวเกินไปมั้งครับว่าคนอื่นเขาอยากจะกลับมาพักแล้ว
อ๋อ ทริปหลังเราวางแผนไว้กี่เดือนคะ
เบื้องต้นขับข้ามอเมริกาจากตะวันออกไปตะวันตกนี้อยู่ประมาณสักเดือนกว่าๆก็น่าจะจบฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะฮะคือ
อ๋อ
part หนึ่งเนี่ยเราไปสิ้นสุดที่ยุโรปเรียบร้อย
ที่
ปารีส
แล้ว
ฝรั่งเศส
ที
ค่ะ
ค่ะ
่อัมสเตอร์ดัม
ที่อัมสเตอร์ดัมเนี่ยนะฮะฮอลแลนด์และทีนี้เราจะข้ามไปต่อที่อเมริกา
อัมสเตอร์ดัม
ครับ
เราไปต่อยังไงฮะ
เราตอนนี้รถผม ขนส่งทางเครื่องบิน
ค่ะ
ครับ
ครับผม
ค่ะ จากไหนไปไหนคะ
จากอังกฤษ ครับผม
จะไปเจอกันที่ไปเจอรถที่อเมริกา
ไป
ใช่ฮะที่อเมริกาแต่
อ๋อ
ซื้อตั๋วเครื่องบินให้มอเตอร์ไซค์แต่ว่าตัวเองเนี่ยไปยังไงขี่
ให้รถ
ก็บินไป
มอเตอร์ไซค์ไปอ๋อบินไป
บินไปเจอรถที่อเมริกา
ใช่แล้วก็เริ่มขับจากที่นู่นครับ
เออ
ค่ะ
จากฝั่งตะวันออกของอเมริกา
ครับ
อเมริกา
ไปตะวันตก
เออ
ครับผม
คาดว่าจะใช้เวลา
โอ้โห
เอออีกนานแค่ไหน กับ part ที่สองของเราฮะ
ก็ part ที่สองผมเช็คระยะทางมันประมาณสัก7-8 พันกิโลเมตรก็น่าจะ ประมาณสัก
7-8 พัน
ฮะ
มอง
จะเป็นลม
เอางี้
คืออเมริกาขนาดนั่งเครื่องบินจากรัฐสู่รัฐเนี่ยหลายชั่วโมงนะ
ขับ
ครับผม
คะยิ่งต่อรัฐต่อรัฐยิ่งถ้าตกออกไปตกไปออกเนี่ยเป็นวันนะคะ
ครับผม
อันนี้ค่ะนี่มอเตอร์ไซค์แล้วคืออย่าลืมว่าต้องแวะ
ครับ และ
ฉี่เฉอเข้าห้องน้ำกินอะไร
เติม
ครับ
ด้วย
น้ำมัน
7-8 พันกิโลเมตรจะใช้เวลาเท่าไหร่ฮะ
ประมาณเดือนกว่าก็น่าจะจบฮะ
เดือนกว่า
ครับเดือน
กว่า
คุณธงถามจริงๆก้นระบมไหมคะ
กว่า <laughs> จริงๆแล้วการขี่มอเตอร์ไซค์ทางไกลเนี่ยมันก็เหมือนกับการออกกำลังกาย
เออ
เราก็ต้องมีการ
แขน
ยืดการวอร์มการฟิตร่างกายต่างๆเพื่อให้พร้อมกับการที่เราจะต้องให้กล้ามเนื้อมัน
ฟิต
ซ้ำๆอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ
ค่ะ
ครับผม
อืม
แล้วว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจทำให้เราอยากเริ่มต้นโปรเจกต์ Ride the World ขึ้นมาฮะ
จริงๆแล้วครับผมมีกลุ่มพี่ๆที่ร่วมเดินทางไกลด้วยจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เนี่ยมา 4-5 ท่านเราก็เดินทางกันมาหลายปี ก็ แต่ ด้วยเวลาและโอกาสของแต่ละคนเนี่ยมันไม่สามารถมาตรงกันพร้อมกันได้สักที
อืม
ผมก็เลยตัดสินใจแล้วก็บอกพี่ว่าผมไม่รอละ
ครับ
ผมอยากจะเดินทางคนเดียว ละเพราะผมอยากจะทำฝันของผมให้มันจบๆก็เลย
อืม ค่ะ
พี่ๆทุกคนก็ช่วยแนะนำให้คำปรึกษา หลายๆด้านแล้วก็มาเจอกับ
อืม
ผมก็ทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาแล้วก็มีเพื่อนร่วมทางที่อยากจะเดินทางด้วยกันเข้ามาจอยก็เริ่มโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับ
ครับคือ
อืม
ครับ
เราอยากเห็นโลกหรือยังไงเราอยากจะไปเจออะไรในต่างแดนเราถึงต้องเลือกเดินทางโดยรถจักรยานยนต์เนี่ยฮะ
จริงๆแล้วมันเป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กนะครับเป็นฝันในวัยเด็กที่เรารัก
ครับ
ใน มอเตอร์ไซค์ แล้วก็
อืม
เราก็ขี่มอเตอร์ไซค์ ในประเทศแล้วเราก็อยากออกนอกประเทศบ้าง
ครับ
อืม
เราก็เริ่ม พูดง่ายๆมันเหมือนกับ ถ้าเปรียบเป็นอย่างนักมวยก็เหมือนกับว่านักมวยทุกคนเนี่ยก็อยากจะเป็นแชมป์โลก
ค่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าการที่จะเป็นแชมป์โลกได้เนี่ย คุณก็ต้อง
ออกไป
ซ้อมแล้วก็ต้องผ่านเวทีในระดับหมู่บ้านระดับ
อืม
อืม
ตำบลขึ้นมาระดับประเทศถึงจะไปเป็นได้เช่นเดียวกันกับการเดินทางของผมครับผมก็เริ่มเดินทางตั้งแต่ อำเภอมาเป็นจังหวัดมาเป็นภาคมาเป็นประเทศแล้วก็กลุ่มในประเทศของ
ค่ะ
Southeast Asia แล้วก็ สะสมประสบการณ์ขึ้นไปเข้าจีนไปทิเบตไปอินเดียภูฏานเนปาล
ครับ
อืม
ไกลขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพูดง่ายๆก็คือเพิ่มระยะในการเดินทาง ไกลขึ้น จนทุกอย่างมัน พร้อมหมดแล้วในการ
ครับ
ค่ะ
เดินทางไกลก็เลยตัดสินใจทำมันครับ
ค่ะ ค่ะแล้วเมื่อกี้บอกว่าpart
อืม
2คือ section ที่2ที่จะเดินทางเนี่ยก็คือจากอเมริกาตะวันตกไปตะวันออกนี่ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วความฝันสูงสุดคืออะไรที่มันจะสามารถเติมเต็มได้คือเดินทางไปที่ไหนอีกหรือว่าต้องครบทั่วขนาดไหนกี่ประเทศ
รอบโลกครับ
ต้องรอบเหลือ
รอบเลย
ต้องรอบ
อีกสักกี่ทริปคะกว่าจะครบรอบ
จริงๆมันจริงๆถ้ารอบจริงๆเนี่ย หลังจากที่ผมจบที่อเมริกาเนี่ย ผมก็จะส่งรถมาที่ออสเตรเลีย
อืม
ครับมาทวีปออสเตรเลียแล้วก็ขับข้ามทวีปออสเตรเลีย
อืม
แล้วก็ ขับ
พยายามจะดูจากเสื้อยังไงนะคะจากออสเตรเลีย
แล้วก็ส่ง ครับผม อ๋อนี่ครับ
ลงมาออสเตรเลียนี่อะ
ถ้า นี่ไงฮะออสเตรเลียอยู่นี่นะฮะแล้ว
ค่ะ อ่ะ
อย่าบอกนะครับว่าจะลงไปต่อนิวซีแลนด์เนี่ย
ก็ส่ง ใช่ครับมันก็อยู่
ลงไปด้วย
อุ้ย
ลงนิวซีแลนด์
ครับผม มันก็จะผมก็จะเก็บแถวนี้ให้หมดแล้วก็ หลังจากนั้นพอเก็บออสเตรเลียทวีปออสเตรเลียจบเนี่ยก็จะส่งรถ ไปที่ อินโดนีเซียแล้วก็ข้ามเกาะต่างๆจน
ค่ะ
อ่ะก็คือกลับมา
มาถึงเกาะ
Southeast Asia
ใช่จนมาถึงเกาะสุเมตา
ค่ะ สุมาตราสุมาตราค่ะ
สุมาตรา
ครับ
สุมาตราแล้วก็เข้าปีนังมาเลเซียแล้วขี่กลับมาไทย
กับประเทศไทย
นี่คือรอบ
อันนี้ก็คือรอบ
รอบยัง เพราะว่าเนอะอย่างที่บอกว่าขึ้นเอเชียข้างบนไปแล้วไปผ่าน
แต่ ใช่ครับมันจะมาอย่างเงี้ยฮะ
ยุโรปแล้ว
ครับ
ครับ
กำลังจะไปทำอเมริกาให้เสร็จสำเร็จนะคะแล้วก็จะกลับมาออสเตรเลียและแอฟริกา
ครับแล้วก็มี ใช่ครับ แอฟริกาจริงๆแล้วเราก็มีแผนที่จะไปแต่ด้วย โรคระบาด
อ่า
แล้วก็
อืม
ความปลอดภัยหลายๆอย่างนะ
ความปลอดภัยหลาย ๆอย่างครับมันยังไ
อืมอืมเดินทางคนเดียวด้วยมันไม่
ครับ
ม่พร้อมที่จะเดินทางไปสักเท่าไหร่ครับ
ครับ ให้คุณตรงเล่าถึงประสบการณ์ของ part หนึ่งที่ผ่านมาก่อนนะฮะเดินทางจากเอเชียมุ่งหน้าไปยุโรปเนี่ยประเทศไหนที่หินที่สุดยากที่สุดตอนเราเดินทางผ่านไปมาบ้าง
ครับ จริง ๆ แล้วยากลำบากเราก็เรียนรู้มาเยอะพอสมควร แต่ว่า
ครับ
ถ้ามันมียากลำบากกว่านี้ก็มีแต่ว่าในทริปนี้ยากลำบากที่สุดก็คงจะต้องเป็นที่มองโกเลีย
ค่ะ
เพราะว่าถนนหนทางเนี่ยมันไม่มี มันเป็นเหมือนกับว่า
อืม ภูเขา
มันเป็นทางทะเลทรายราบๆกว้างๆไม่มีเส้นแบ่งถนน
อืม
ไม่มีแยกไฟแดง ไม่มีป้ายบอกทาง
แล้วเราขี่ยังไงอะคะเข็มทิศดูดาวเหนือ
ไม่มีอะไรเลย จริงๆ เราก็เข้าใจว่าเราทำการบ้านไปว่าเราทำ GPS ทำ route plan ไป
ครับ
เราก็มองดูใน
อ่าฮะ
GPS ตลอดซึ่งมันก็จะแม่นมาก แต่ปรากฏว่าพออยู่ในมองโกเลียเนี่ยมันมีเส้นแต่ว่าที่เราอยู่จริงๆอ่ะมันไม่มีถนน
อืม
อืม
มันบอกให้เราโค้งขวามันเป็นทางกว้างหมดเลย360 องศาเรา
แล้วเราจะโค้ง
ขวาไหน
ขวายังไง
ขนาดไหน
โค้งขวายังไง
เราก็เลย
แต่มีอินเทอร์เน็ตทุกที่เหรอคะ
บางที่ก็มีบางที่ก็ไม่มีครับ
อืม
ใช้เป็น GPS ที่เป็นดาวเทียมเอา
ดาวเทียม
ดูอย่างนี้
อืม
ดาวเทียม
อันนี้คือที่ไหน
อันนี้นี่น่าจะอยู่ที่ลาวฮะอยู่ที่
อ๋อ
ค่ะ
ลาว
ถนนไม่มีก็เอาไม้ปูกันข้ามไปอย่างนี้หาทาง
ใช่ครับ
อ
ข้ามกันไป
อันนี้
ืม
ครับผม
แหละฮะ
อันนี้เป็นทริปเก่าที่ผมเดินทางไปยังหลังคาโลกก็คือไป base camp
ค่ะ
ทิเบตใช่ไหม
ครับผมครับส่วนนี้อยู่พม่าครับผม
อ๋อ ครับแล้วเรื่อง
อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมไปที่รถมีเห็นมีกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาต้องมีอะไรบ้างคะในนั้น
ครับ ก็เป็นพว กเครื่องมือที่ใช้ในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับรถนะฮะเบื้องต้นนะครับอะไรอย่างนั้น
ซ่อมรถเบื้องต้น
แล้วเครื่องมือซ่อมคนล่ะแบบยารักษาโรคหรือ
ค่ะ
ก็มีครับมีชุด
ว่ามีไหมคะ
First Aid ติดอยู่ในรถ แล้วก็มีพวกยาที่เราจะต้องกินประจำไม่ว่าจะเป็นพวกวิตามินหรือว่า
ให้ร่างกายแข็งแรงอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าอากาศต้องบอกว่าแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ
ใช่ครับ อากาศเปลี่ยน ใช่ครับอากาศเปลี่ยน
ครับแล้วทริปไหนประเทศไหนเนี่ยเวลาเรานอนเราค้างคืนที่ไหนพอค่ำที่นั่นไหม
แล้วนอนที่ไหน นอน
ไม่ครับ
หรือว่ามี
บนรถไหม
เรา book โรงแรม book ไว้ล่วงหน้าหมดทุกอย่างแล้วฮะ
อ๋อทุกอย่างวางแผนไว้หมดแล้วนะคะ
ครับผม
ประเทศไหนเนี่ยนะฮะที่เราเดินทางผ่านไปมาแล้วรู้สึกประทับใจมากที่สุดคุณตรง
จริงๆผมชอบเยอรมัน เพราะว่าเยอรมันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางแล้วก็
อืม
ผู้คน
ครับ
นะฮะ ผมค่อนข้างที่จะชื่นชอบเพราะว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยผมชอบรักในรถไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์
อืม ค่ะ
เยอรมันเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะ เป็นคนคิดและมีเทคโนโลยีทางด้านนี้เยอะพอสมควรก็ไปก็ทำให้รู้สึกว่ามีความสุข
อืม ค่ะนี้คุณผู้ชมเนี่ยดูแล้วเนี่ยอยากจะใช้ชีวิตอย่างคุณตรงเผื่อใครมีฝันเหมือนกันเนี่ยนะคะอย่าง
นะ ครับ
part หนึ่งเนี่ยใช้เงินสักประมาณเท่าไหร่ประมาณถ้าสมมติได้อยากเดินทางรอบโลกได้อย่างคุณตรงเนี่ย
ประมาณนะฮะ จริงๆแล้วมัน การเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ครับมันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่มากกว่าการเดินทางด้วยเครื่องบินหรือรถทัวร์เพราะว่า
อืม
มันมี Factor เยอะ ทีนี้ค่าเฉลี่ยของการเดินทางต่อวันนะฮะก็ค่าน้ำมันค่าที่พักผมให้เป็นต่อวันแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าบอกภาพรวมเนี่ยมันกินอยู่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ต่อวันก็อยู่ที่ประมาณ 10,000 ถึง 20,000 บาทต่อวัน
แล้วคิดดูไปมาเท่าไหร่
ค่ะ
ไปกี่วันมาก็ไปคูณกันเอา
ของคุณตรงไปกี่วันคะ
อืม
part one part หนึ่งสี่
part วันมัน4 เดือนครับ
สี่เดือน
เดือน
4 เดือน
โอ้โห
20,000 อ่ะ4 เดือนคูณไปแล้วกัน
ก็
ประมาณ
ค่ะ
นะ
เก็บเงินได้พอสมควรเหมือนกันนะ
นั้นครับ
เรา
ฮะ
ครับ
ก็ต้องรักจริงๆถึงได้ยอมลงทุนขนาดนี้นะต้องมองข้ามเรื่องเงินไปด้วยเพราะว่าที่ถามเนี่ยเผื่อคนอยากมีความรู้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
พื้นฐานเพราะว่าถ้าคิดอยากฝันอยากทำอย่างนี้จะได้ลองเริ่มเก็บเงิน
ได้เตรียมตัวครบทุกด้าน
ใช่ครับ
จะได้ทำตามใช่
ใช่ครับ
ครับใน
ไหมคะ
ประมาณนั้น
ระยะทางที่คุณตรงไปมาเป็นพันเป็นหมื่นกิโลเมตรเนี่ยนะครับมีช่วงไหนไหมที่เรารู้สึกว่าอยากจะถอดใจแล้วไม่ไหวแล้วเดินทางกลับดีกว่า
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
มันถึงได้มีที่มา part 2นี่ไงเพราะเขาไม่หยุด
ไม่หยุดเออ
ใช่ครับมันไม่เคยคิดที่จะหยุดตั้งแต่เราฝันที่อยากจะทำแล้วฮะ
โอ้
อืม
อืม
ครับผม
ค่ะคมมากคำนี้
มันเป็นการตื่นเต้นตลอดเวลาที่ได้ไป
อืม
ได้ออกอยู่ตรงนั้นเป็นการสนุกที่ได้เรียนรู้กับปัญหาได้เจอ
ครับ
อืม
กับการที่เรา พบอุปสรรคต่างๆมันสนุกมากกว่า
ค่ะ แล้วมีความอันตรายไหมคะ
ครับ
มันก็มีบ้างครับเราก็ต้องมองดูทุกอย่างอันไหนที่มันไม่มันจะเสี่ยงเราก็ไม่เข้าไปใกล้
อืม
เพราะว่า
อืม
เราต้องเดินทางอีกไกล
ค่ะ
อืม
ครับผมก็ save ทุกอย่าง
ก็คือดูแลตัวเองอย่างดี
ครับผม
ครับคุณผู้ชม
ที่บ้านว่ายังไงบ้างอะคะ
<laughs> ที่บ้าน
จำหน้าได้ยังคะที่บ้านลืมไปแล้วต
ที่บ้านก็
รงไปไหนแล้ว
เขาก็คงไม่ว่าอะไรเพราะว่าตลอด10 ปีที่ผ่านมาผมก็
ก็ไม่เคยอยู่บ้านเลย
ขี่มาตลอด
พยายามสะสมประสบการณ์ออกต่างประเทศปี
อืม
อืม
หนึ่ง ทีละ2 เดือน2 เดือน3 เดือนอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วฮะ
ครับคุณผู้ชม
อืม
ครับผม
ที่สนใจเนี่ยนะครับอยากจะตามเส้นทางที่คุณตรงผ่านมาตั้งแต่ part 1 แล้วก็ต้องการจะตามต่อถึง
ครับ
part 2ด้วยผ่านช่องทางไหนยังไงบ้าง
จริงๆผมตั้งแฟนเพจขึ้นมาชื่อ Tong Rides the World นะครับ
ครับ
แล้วก็มีใน YouTube ก็เป็น Tong Rides the World เหมือนกันครับใน YouTube ครับ
อ๋อ
ไปดูวิดีโอคลิปได้นะคะเพราะว่าเขาถ่ายเองด้วย GoPro บนศีรษะของเขานี่แหละก็คือเหมือนไปกับคุณตรงเลยนะดูไปด้วยกันก็
ครับ ใช่ฮะ ไปด้วยกัน ครับ ครับ
ขอบคุณแทนทุกคนที่ไปลำบากไปแบบไปตามหาความฝันแล้วยังเอามาแบ่งให้เราได้ดูเพราะว่าเราก็คงยากอะเนอะอย่างพวกเราเนี่ยจะลางานทีละ
เออ ครับ
2-3 เดือนเพื่อออกไปทางนี้ก็คงไม่ได้นี่แหละร่วมเดินทางไปเขาเรียกอะไรไปแตะขอบฟ้า
ไปแตะขอบฟ้าด้วยกัน
แล้วได้แตะยังคะแตะถึงยังไปทิเบตก็น่าจะได้เอื้อมมือแตะไหมคะ
ก็มันก็แตะถึงทุกที่นั่นแหละครับ
แต่ว่ายังไม่ทั่วโลก
<laughs> ใช่ครับ
ความฝันคือทั่วโลกรอบโลก
รอบโลกครับ
รอบโลกนะคะ
รอบโลก
หนึ่งแรงบันดาลใจดีๆวันนี้ขอบพระคุณคุณตรงมากนะครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ ยังไงฝากซื้อของเอ้ยอย่าเลยนะพี่เขาไม่มีมือ
น่าเกลียด
โอเคค่ะตอนนี้พักกันก่อนนะคะกลับมาช่วงหน้านะคะมาเตือนภัยระวังภัยกันค่ะ